วัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะครับอ่าก็ตอนนี้ก็อ่าเริ่มงานเข้าอีกแล้วนะครับ พี่น้องตอนนี้ฝนกำลังมาหนักเลยนะครับ พี่น้องอืมไม่อืมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับ ก็โอ้ยอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยช่วงนี้อ่าอยู่ในป่านี่นะครับอืมแล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อฝนตกปุ๊บนี่ ไอ้จำพวกพื้นดินมันชื้นนะครับ พี่น้องพื้นดินชื้นเสร็จแล้วก็ตามหญ้าอะไรมันเปียกนะครับเสร็จแล้วก็ ทากนี่มันขึ้นเต็มเลยนะครับ พี่น้องทากขึ้นเต็มเลยนะครับอ่าก็เมื่อกี้พวกผมก็กะว่าจะก่อไฟนะครับจะก่อไฟหุงข้าวนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ยังได้ทำกันเลยนะครับ ก็วิ่งกลับเต็นท์กัน วิ่งกลับเต็นท์กันหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเก็บของเก็บอะไรที่อยู่ในเต็นท์นะครับ ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหรือล็อกแซกหรือจะเป็นปืนแรงต่างนะครับอ่าดูพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ นะขอขอไฟตั้งไว้ครับพี่น้อง นี่ ขอไฟตั้งไว้เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้ดูข้างนอกดีกว่านะครับ พี่น้องอ่าตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาอาจารย์เพชร เปียกไหม
เปียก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 
<laughs> แกดูพี่น้องแกเอาตะข่ายมาด้วยนะครับอ่าตอนนี้นี่คือผมมานั่งหยุดหน่วยอยู่ข้างคลองนะครับ พี่น้องอ่ามาหยุดหน่วยอยู่ข้างคลองเสร็จแล้วทีนี้แกเอาตะข่ายมาอ่าพอตะข่ายมาปุ๊บนี่อ่า อ่าได้ลงแค่ครั้งเดียวนะครับ ได้ลงแค่ครั้งเดียวเสร็จแล้วทีนี้ฝนมันตกนะครับฝนมันตกอยู่ทั้งวันเลยนะครับ ตกอยู่ตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวแล้งนะครับ พี่น้องอ่าเสร็จแล้วอ่าแกไปดึงตะข่ายขึ้นมาเพราะว่าน้ำมานะครับ พี่น้องน้ำมา <laughs> ตะข่ายแกเพิ่งจัดซื้อมาใหม่นะครับอ่าสั่งชาวบ้านให้ไปซื้อให้นะครับ ได้ใส่แค่ครั้งเดียวเสร็จแล้วทีนี้แกก็ไม่ได้ใส่อ่าหลังจากฝนตกปุ๊บนี่น้ำมันมาเร็วมากแกก็เลยอ่าฝ่าฝนลงไปเก็บตะข่ายมาก่อนนะครับ พี่น้องนี่ตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงไหมครับ โอ้เสียงมาเสียง หายใหญ่เลยนะครับ พี่น้องนี่ตอนนี้กำลังกำลังมาแล้วนะครับ พี่น้องโอ้ยผมระแวงทากมากเลยนะครับ พี่น้อง โอ้ยมาหนักเลยครับพี่น้อง ลงมาหนักเลย ตกหนักเลย โอ้ โน่ฝั่งนู้นเต้นอาจารย์เพชรเปียกไหมเห็นลุกขึ้นแล้ว <laughs> ลุกขึ้นปลดเปลแล้วพี่น้อง โอ้เปียกแน่เลยอาจารย์เพชรปลดเปลแล้วฝนมาแรงมากพี่น้องเห็นไหม นี่ดูดูครับ โอ้ยสาดมาที่เต็นท์ผมด้วย โอ้ตกหนักเลย พี่น้อง นี่ โอ้ยฝนตกหนักมากครับพี่น้อง อ่า โน้นฝั่งโน้นของไอ้วันหนึ่งในใจคุณนะครับ อ่าเต็นโน้น แล้วก็เต็นนี่ของอาจารย์เพชรนะครับโน่อาจารย์เพชรลุกขึ้นแล้วพี่น้องเห็นไหม อ่าเปลแกเป็นอะไรไม่รู้ แกปลดเชือกเปลแล้วพี่น้องเปียกแน่เลย <laughs> เห็นไหมครับ อ่าแกกำลังปลดเชือกเปลอยู่แกทำอะไรไม่รู้ผมว่าน่าจะเปียกแน่เลยไม่รู้แกผูกยังไง อาจารย์เพชรอีกแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ดูดู อาจารย์เพชรอีกแล้วไม่ต้องนั่งไม่ต้องนอนแล้วอาจารย์เพชร เห็นไหมพี่น้องอ่าแกลุก ลุกลุกลุกนั่งนั่งด้อมด้อมอยู่ ตกหนักมากเลยตอนนี้ แกปลดเปออกแล้วครับพี่น้องไม่รู้เป็นไรอ๋อแกปลดเปแขวนไว้ข้างบนเห็นไหมครับ ไอ้น้ำมันไหลลง อ่าเสร็จแล้วแกแกก็ยืนอยู่นะครับพี่น้อง นี่ผมจะบอกว่าฝนตกหนักมากเลยพี่น้อง เห็นไหม แต่เต็นท์ผมนี่ไม่รั่วเลยพี่น้องดู นี่ มีโซ่ด้วยนะครับนอกจากว่าฝนมันสาดเข้ามานะครับพี่น้อง อ่าถ้าลมพัดแรงนี่ฝนสาดเข้ามา <laughs> มีคนหิวนะครับพี่น้องออกมาหาอะไรกินนะครับอ่าไอ้สิงนะครับหาข้าวกิน อ่า <laughs> โอเค อ่าดูพี่น้อง ฝนตกหนักเลยนะครับตกหนักเลย ตอนนี้ตกหนักมาก อ่าฝนฝนน่าจะหิวแน่เลยดูพี่น้องโอ้ยห้ามกินข้าวกินข้าว <laughs> เออ ตกหนักครับตกหนักครับพี่น้อง อ่านะครับก็ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกมาหาใหญ่เลยนะครับพี่น้องอ่าผมไม่รู้ว่าพี่น้องได้ยินที่ว่าผมพูดไหมนะครับเพราะว่าเสียงมันอ่าที่ผมคุยมันดังแข่งกับอ่าไอเสียงฝนนะครับพี่น้องอ่าก็อ่าไอตอนฝนตกนี่มันมีอุปสรรคอ่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับในการดำรงชีพในป่านะครับก็อ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเสื้อผ้าหรือว่าอ่าจะเป็นเครื่องมือไอวิทยุสื่อสารอะไรต่างๆก็ให้เปียกไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ไหนจะไอจำพวก สัตว์เงี้ยวเขี้ยวขออีกนะครับอ่าสัตว์จำพวกนี้นี่คือน่ากลัวนะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนฝนตกนี่คือมันจะมันจะเลื้อยเข้ามาหาเต็นท์เรามันจะมาหาที่หลบด้วยนะครับอ่าผมอ่าเจอบ่อยเลยไอ้จำพวกตะขาบนะครับพี่น้องจำพวกตะขาบโอ้ยตะขาบในป่าในป่านี่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องตัวใหญ่ๆผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตะขาบอะไรน่าจะอ่าผมเคยดูช่องของโจโฉนะครับอ่าไอผมได้เรียนรู้ไอชื่อตะขาบนั้นมาน่าจะเป็นตะขาบลายเสือนะครับพี่น้องอ่าเป็นตะขาบลายเสือตัวใหญ่มากเลยนะครับผมนี่ก็กลัวเข้าในรองเท้ามากเลยพี่น้อง อ่ามัน มันมีอ่าบางชปด้วยนะครับมันมีบางชป ของรุ่นน้องผมนะครับที่ออกมาแล้วก็งูมันเลื้อยเข้าไปอยู่ในล็อกแซกเลยนะครับพี่น้องเลื้อยเข้าไปอยู่ในนี่เลยนะครับเลื้อยเข้าอยู่ในกระเป๋าเนี้ยเสร็จแล้วก็ตอนที่ว่าเรา เก็บของแบกเป้ขึ้นหลังนะครับเสร็จแล้วมันเลื้อยออกมาพอมันเลื้อยออกมานี่ <laughs> แบบว่าโยนกระเป๋าทิ้งเลยนะครับพี่น้องโยนล็อกแซกทิ้งเลยอ๋อนี่คือมันน่ากลัวมากนะครับพี่น้องอ่าสัตว์จำพวกนี้นี่อืมไม่ว่าจะ นี่ยุงก็เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องดูพอฝนตกนี่ยุงก็เข้ามาทันทียุงก็เยอะนะครับ อ่าสัตว์ที่ว่าอยู่ในป่านี่เยอะแยะเลยที่ว่ามาขอพึ่งเอ่อ มาขอพึ่งเรานะครับโอ้ยยุงเยอะ นะครับสัตว์ที่อยู่ในป่านี่เยอะมากเลยที่จะมาหลบร่มกับเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกาบเป็นแมลงป่องเป็นงู หรือไม่ก็สัตว์ดูดเลือดตัวทากอะไรอย่างนี้นะครับ มันเยอะมากเลยอยู่ที่ที่เราอยู่ในป่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังนะครับสิ่งที่เราต้องระวังนี่คือต้องระวังสัตว์จำพวกนี้นะครับ ให้โดนกัดไม่ได้เลยนะครับถ้าโดนกัดนี่อาจจะมัน มันไม่ดีอ่ะเอาไม่ดีก็แล้วกันนะครับถ้าโดนกัดนี่คือไม่ดีแน่นอนนะครับอ่าเจ็บกว่าจะหายนี่พี่น้องและโรงพยาบาลก็อยู่ไกลด้วยนะครับพี่น้องโรงพยาบาลนี่อืมไอ้กับในพื้นที่ที่ผมอยู่และไหนอ่าผมจะ ต้องเคลื่อนย้ายออกจากอ่าป่าตรงนี้อีกนะครับเคลื่อนย้ายออกจากป่าตรงนี้ไหนจะไปที่กองร้อยอีกนะครับอ่าไหนจะขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลอีกโอ้ยมัน มันมันมันลำบากครับพี่น้องมันลำบากเพราะฉะนั้นนี่คือเราป้องกันไว้ดีกว่านะครับป้องกันไว้เพื่อไม่ให้ สัตว์จำพวกนี้มากัดเราได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตอนฝนตกนี่เราก็ต้องดูบนบนพื้นดินอยู่ตลอดนะครับพี่น้องนี่ ต้องดูอยู่ตลอดบนพื้นดินนะครับอ่าอย่างเช่นเหมือนกับรองเท้าผมนะครับพี่น้องอ่าตอนที่ผมไปบัตรงานเสร็จนะครับผมก็ถอดรองเท้าผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายขวาเท้าบ้างนะครับก็ผ่อนคลายขวาเท้าเสร็จผมก็ถอดตั้งไว้แบบนี้นะครับพี่น้องอ่าผมก็ถอดตั้งไว้เสร็จแล้วทีนี้อ่าบางทีช่วงเราเผลอๆนะครับก็ สัตว์พวกสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขอมันก็เลื้อยเข้าไปอยู่ในนี้นะครับก่อนจะใส่รองเท้านี่ต้องเคาะตลอดนะครับต้องเคาะก่อนนะครับไม่งั้นนี่อันตรายนะครับผมเคย เคยใส่นะครับผมเคยใส่แล้วก็เอ่อเมื่อใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วก็ใส่รองเท้านะครับใส่ลงไปปุ๊บนี่ดังแป๊บเลยนะครับคือเอ่อมันดังแป๊บที่ที่ ที่หัวแม่เท้านะครับเอ่อเสร็จแล้วผมก็ดึงออกดึงออกมาไม่ค่อยทันนะครับเปิดออกมาเคาะดูเคาะดูไอ้ตัวเอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกบ้านผมก็เรียกอ่าถวยเยมันนะครับตัวเยมันหรือว่าเขาเรียกไอ้ถวยนะครับหรือเอ่อ หรืออีกชนิดหนึ่งไม่ใช่อีกชนิดหนึ่งหรืออีกเอ่ออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกนี่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับตัวเหมือนกับแมลงป่องนะครับพี่น้องเหมือนกับแมลงป่องแต่ว่าตัวมันเล็กนะครับตัวเล็กตัวจะไม่ดำนะครับตัวมันจะเล็กแต่ว่าพิษนี่โอ้ยโคตรเจ็บเลยครับพี่น้องร้ายแรงมาก บางคนก็ว่าพิษนี่ร้ายแรงกว่าแมลงป่องช้างอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออันตรายมากเลยสัตว์จำพวกนี้นะครับผมกลัวตัวนี้มากเลยนะครับเพราะผมเคยโดนนะครับแล้วก็ตะขาบตะขาบก็น่ากลัวนะครับแต่ส่วนมากนี่ ส่วนมากนี่เขาเหมือนกับเหมือนกับเขาเลื้อยมานะครับเหมือนกับเขาเลื้อยมานี่ผมไม่ตีเขานะครับพี่น้องผมไม่ตีผมก็เขี่ยให้เขาเขี่ยให้เขาไปนะครับผมเชื่อว่าเขาก็รู้สึกได้นะครับถ้าเราไปทำร้ายเขาบางทีไปทุบตี อาจจะคู่ของเขานะครับคู่ของเขานี่อาจจะมา ทำร้ายเราได้นะครับผมก็หลายรอบแล้วนะครับพี่น้องจำพวกตะขาบที่มันมาอยู่ใต้ใต้ติ้นใต้เปลนะครับถ้าเราไปตีเขานี่บางที ตอนเรา รอบหน้านะครับตอนที่เราออกมาป่าต่อนะครับบางทีเรานอนหลับเพลินๆอาจจะขึ้นมากัดเราก็ได้นะครับพวกนี้เป็นสัญชาตญาณนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมจะไม่ตีเขานะครับไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรนะครับที่ว่า ที่เราเข้ามาอยู่ในป่านะครับก็ เราคิดแต่ว่าผืนป่านะครับเป็นบ้านของเขาเพราะฉะนั้นนี่คือเราอย่าไปทำร้ายเขานะครับผมก็เขี่ยเขาออกไปนะครับเขี่ยเขาออกไปบอกเขาบอกให้เขาไปที่อื่นนะเรามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ผมผมเป็นคนที่ว่า เป็นคนที่ว่าถือเคล็ดนะครับพี่น้องถือเคล็ด ถ้าเราไปทุบตีสัตว์จำพวกนี้บางทีนี่ถือว่าเป็นบ้านของเขา เขาอาจจะ ญาติพี่น้องของเขาอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้ในในรอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไปตีเขาเขี่ยเขี่ยให้เขาออกไปเขาก็ไปนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่คือ ไอการที่ว่าจะโดนสัตว์จำพวกนี้กัดนี่นะครับก็เราอาจจะไปเหยียบเขาหรือว่าอาจจะไป นั่นไปทำร้ายเขาในทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องระวังเอาเองนะครับพี่น้อง สำหรับผมแล้วนี่ สำหรับผมแล้วนี่ผมใช้ผ้ายางนะครับพี่น้องผ้ายางแบบเนี้ย ใช้ผ้ายางแบบนี้ผมปูด้านล่างก่อนนะครับพี่น้อง ปูด้านล่างเพื่อที่จะ มันมันจะมองมันจะมองง่ายนะครับพี่น้องมันจะมองง่าย เราใช้ผ้ายางนี้ใช้ใช้ผ้ายางดำนี้ปูปูเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขอจำพวกนี้มันเข้ามานะครับเราก็มองง่ายนะครับแต่ถ้ามันเป็นเอ่อเป็นใบไม้แบบนั้นนะครับพี่น้องคือมันมองยากมันหลบอยู่ใต้ใบไม้บ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผมใช้ ใช้ผ้ายางอีกผืนหนึ่งนะครับ ผมพกผ้ายางมาสองผืนนะครับ กางข้างบนผืนหนึ่งแล้วก็ ใช้ใช้ปูข้างล่างผืนหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อที่จะรองเพื่อที่จะรองล็อกแสกนะครับรองล็อกแสกก็คือรองเป้นั่นเองนะครับพี่น้องก็นี่ก็เหมือนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่ตอนที่ฝนตกแรงต่างนะครับมันก็จะได้ไม่สกปรกด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งตอนฝนสาดนี่เราก็สามารถที่ว่าหยิบมาหยิบมาคลุมเอามาปิดได้นะครับเพื่อที่ไม่ไม่ให้เสื้อผ้าเข้าของเราเปียกนะครับเพราะว่าสิ่งที่อยู่ด้านล่างนี้นี่คือมีอะไรบ้างก็จะมีไฟฉายด้วยนะครับพี่น้องไฟฉายนะครับนี่ไฟฉายสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับนี่ แล้วก็จับจำพวก power bank นะครับ จำพวก power bank นะครับเพราะว่า power bank นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมออกมาทีหนึ่งหลายวันนะครับพี่น้องเสร็จแล้วนี่ถ้าเราไม่มี power bank ไม่มีสำรองไฟของจำพวกนี้นะครับมันจะ มันมันจะทำงานไม่ได้นะครับเพราะ ผมนี่คือต้องส่งรายงานด้วยนะครับต้องส่งรายงานในการไปบัตรให้กับให้กับหน่วยงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ของจำพวกนี้นี่สำคัญมากเลยแบตโทรศัพท์ผมจะหมดไม่ได้เลยนะครับพี่น้องถ้าแบตโทรศัพท์หมดนี่คือ เราทำงานแค่ไหนก็เหมือนกับเราไม่ทำงานเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าเราไม่มีรูปภาพส่งไม่มีรายงานส่งให้เขานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโทรศัพท์แบตโทรศัพท์ power bank แรงต่างนี่คือสำคัญมากเลยนะครับอ่ะตัวนี้นี่ก็ผมใช้ได้อยู่ประมาณสี่วันนะครับพี่น้องอ่าใช้ได้อยู่ประมาณสี่วันนี่เหลืออยู่ห้า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับพี่น้องก็อ่าโอเคยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้นานอยู่นะครับอ่าทนด้วยรุ่นนี้นะครับอ่าไม่ได้โฆษณานะครับพี่น้องอ่าแต่คือมาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับก็อ่าไหนจะไอ้จำพวกวิทยุอีกนะครับพี่น้องอ่า วิทยุสื่อสารนะครับพี่น้องวิทยุสื่อสารอ่าก็อ่าตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับพี่น้องตัวนี้สำคัญแบตจะหมดไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าแบตหมดนี่อ่าเกิดอ่าเกิดการปะทะแรงต่างนี่คือเราต้องติดต่อสื่อสารอ่าใครจะมากดโทรศัพท์กด อ่าตอนที่เขากำลังยิงกันอยู่ครับพี่น้องแล้วมากดโทรศัพท์หาเบอร์อ่าเพื่อโทรหาหน่วยงานบอกให้เขามาช่วยมันมันหาไม่ถูกนะครับพี่น้องจังหวะนั้นนี่หาไม่ถูกจริงๆนะครับถ้าพี่น้องเคยผ่านในภาวะฉุกเฉินในภาวะที่ว่ากดดันแบบนั้นนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องบางคนนี่ เคยประสบผ่านมาแล้วนะครับคือแม้แม้กระทั่งว่าจะหาเบอร์โทรก็หาไม่ถูกนะครับจังหวะแบบนั้นเสียงปืนยิงปุ้งปังปุ้งปังกันเสร็จแล้วก็ปะทะกันลูกปืน วิ่งเฉียวหัวเฉียวตัวเรานี่จังหวะนั้นเราหาไม่ถูกนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่วิทยุนี่สำคัญเลยนะครับเราตั้งช่องตั้งไว้แล้วเราก็แก้เปิดนะครับอ่า แค่เปิดเสร็จแล้วก็กดคีย์เรียกนะครับกดคีย์เรียกบอกเขาแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับมันสะดวกสบายเพราะฉะนั้นนี่คือวิทยุนี่คือสำคัญมากเลยนะครับ เราติดต่อไปหาหน่วยต้นสังกัดได้นะครับเพื่อที่จะบอกเขาว่าเออเกิดเหตุปะทะเกิดเหตุอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ บอกพิกัดเขาเขาก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเราได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่วิทยุนี่สำคัญเหมือนกันแบตหมดไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะปิดตั้งไว้นะครับพี่น้อง ผมก็จะปิดตั้งไว้จะเปิดตอนที่ว่าจะใช้งานนะครับเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับไอตัวนี้คือเราไม่ได้สำรองแบตมาด้วยนะครับเพราะว่า มัน มันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับถ้าเราพกมาเยอะๆนี่ไม่เอาไอ้นุ่นมาบ้างไอ้นี้มาบ้างนั่นก็จำเป็นนี่ก็จำเป็นนะครับโอ้ยไม่ต้องแบกอะไรกันแล้วนะครับแบกแต่ของพวกนี้นี่หนักมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือล็อกเซกล็อกแซกเป้แรงต่างนี่คือเราโหลดได้ยิ่งโหลดได้ น้ำหนักเบาเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเอาแต่ของที่มันจำเป็นจริงๆมาเท่านั้นนะครับเท่าที่พี่น้องได้ดูที่ผมหยิบให้ดูก็มีแต่ของจำเป็นทั้งนั้นใช่ไหมครับก็จำพวกวิทยุจำพวกสำรองเบ็ด สำรองแบตไอ้ power bank จำพวกไฟฉายอะไรแบบนี้นะครับก็มันก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ การทำงานตรงนี้นะครับถ้าไม่รู้จักวางแผนนี่มันจะยากมากเลยนะครับพี่น้องจะยากต่อการดำรงชีพเดี๋ยวเดี๋ยวขาดไอ้นู้นเดี๋ยวเดี๋ยวขาดไอ้นี้ไอ้นู้นก็ลืมเอาอันนี้ก็ลืมเอามาเพราะเพราะฉะนั้นนี่คือการออกทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องวางแผนหมดนะครับอ่ายกตัวอย่างให้เหมือนกับว่าอ่า เพิ่งจะมาทำงานครั้งแรกนะครับเพิ่งจะมาทำงานครั้งแรกตอนที่ผม มาออกป่าครั้งแรกนะครับไอ้นู้นก็ลืมไอ้นี้ก็ลืมไอ้นั้นก็จำเป็นนะครับ เสร็จแล้วนี่คือเราลืมมา ประสบการณ์บทเรียนจากการรบที่ผ่านมานะครับที่เราเคยประสบมานะครับ มันจะสอนเราเองนะครับ อย่างเช่นพี่น้องลองนึกดูว่า ที่ผมถ่ายที่ที่ผมเคยบอกพี่น้องนะครับที่ผมเคยบอกพี่น้องว่า โซ่เปลนะครับโซ่สายเปล ที่ผมเคยบอกพี่น้องว่ามันสำคัญยังไงนะครับมันช่วย มันมันช่วยหยดน้ำใช่ไหมครับช่วยหยดน้ำหยดน้ำย้ายย้ายน้ำมันไหลมาถึงเปลนะครับเมื่อก่อนตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆนะครับผมตอนผมมาอยู่ใหม่ๆมาทำงานใหม่ๆนี่คือ ผมไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลยนะครับพี่น้องเสร็จแล้วออกนอนป่านี่พอฝนตกนี่น้ำมันก็ไหลมาทางสายเปลนะครับอพอน้ำมันไหลทางสายเปลปุ๊บนี่ผมเปียกหมดเลยนะครับพี่น้องเปียกหมด คืนนั้นทั้งคืนเลยไม่ได้ไม่ได้นอนเลยนะครับ นอนหลังเปียกอยู่งั้นนะครับเสร็จแล้วมันอากาศมันหนาวนะครับเสร็จแล้วประสบการณ์มันสอนให้รู้ว่าอ๋อเราต้องหาโซ่มาใส่สายเปลเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลมาที่เปลเราเพื่อให้มันหยดลงตรงนั้นนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าโซ่นี่มีหน้าที่ทำอะไรนะครับที่เขาใส่เปลกันนะครับมีหน้าที่หยดน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลมาถึงเปลเรานะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ผมเคยผ่านมาผมมาอยู่แรกๆผมก็อ่อนหัดเหมือนกันนะครับอ่อนหัด ผมไม่รู้ว่าแบบไหนแบบไหนนะครับอยู่ไปประสบการณ์มันก็สอนตัวเราเองนะครับว่าเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะเราต้องแก้ปัญหาตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นนี่คือการออกทำงานนี่ประสบการณ์นี่คือสำคัญมากเลยนะครับ พี่น้องประสบการณ์นี่อ่าสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าเอ่อเรื่องผ้ายางไม่ว่าเรื่องเปลเอ่อเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนฝนตกตอนที่ลมมานะครับอ่าอีกอย่างตอนที่ลมมานะครับอ่าก่อนฝนจะตกหรือช่วงพายุเข้านี่ เรามาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่อันตรายนะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับ ก็เคยมีนะครับเคยมีบางหน่วยนะครับ ที่ไปผูกเปลใต้ต้นไม้ที่ว่า มันไม่มีรากแก้วนะครับพี่น้องต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว เสร็จแล้วพอน้ำมันอุ้มดินนะครับ พอน้ำมันอุ้มดินเยอะๆเสร็จแล้วดินมันนิ่ม พอดินนิ่ม พอลมพัดทีเดียวนะครับ ต้นไม้ใหญ่ล้มเลยอพอล้มก็ลงทับ ลงทับผ้ายางที่เราผูกเปลนะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คืออันตรายนะครับ อันตรายมันต้องวิเคราะห์หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สภาวะไม่ว่าจะตอนฝนตกหรือว่าตอนลมพัดหรือตอนแดดออกแรงต่างต้องวิเคราะห์หมดทุกอย่างนะครับ พี่น้องในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่คือเอาบอกตรงๆเลยว่ามาอยู่แรกๆนี่คือไม่ได้ง่ายเลยนะครับ พี่น้องไม่ได้ง่ายเลยกับการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เสร็จแล้วก็จำพวกอาวุธปืนอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะถนอมยังไงนะครับ ถนอมยังไง ไม่ให้เขาสึกกร่อนไปตามกาลเวลาแม้ว่าสึกกร่อนไปตามสภาพนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้อยู่ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลไม่ เราไม่ดูแลไม่ ปฏิบัติมันนี่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาง่ายๆไม่ดูแลมันนะครับออกมากับเราเราพาออกมาด้วยกันนะครับ ปืนนี่คือ เป็นสิ่งที่ว่ายื้อลมหายใจเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือต้องดูแลเขานะครับ ต้องดูแลเขาอย่าปล่อยให้เขาตั้งตากฝน อย่าปล่อยให้เขาตั้ง ล้มลงบนดินบนโคลนนะครับ เมื่อเกิดเหตุ เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาสู้ได้นะครับ พี่น้องโดยที่ว่าปืนนี่มันไม่ทรยศเรานะครับ ถ้าเราไม่สนใจมันนะครับ พอยิงปุ๊บปืนมันติดขัดนะครับ เมื่อปืนติดขัดเราแก้ไขเหตุ เราก็แก้ไขเหตุติดขัดนะครับ บางทีแค่เสี้ยวนาทีเดียวเองนะครับ มันบ่งบอกถึงกับชีวิตเรานะครับ การปะทะแรงต่างแค่เสี้ยวนาทีเดียวเองนะครับ เมื่อปืนเราติดขัดปุ๊บนี่เพื่อนอาจจะสอยเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะนั้นมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงบางทีเวลาเพียงไม่ถึงนาทีนะครับ เพื่อนคนใดคนหนึ่งลงไปนอนดิ้นอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะการสับเพร่าของตัวเองไม่ดูแล ยุทโธปกรณ์ที่เราเอาออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เพราะฉะนั้นนี่ปืนอ่าปืนจำพวกนี้นี่นะครับ พี่น้องคือสำคัญมากเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ว่า ต่อลมหายใจเราเลยนะครับ พี่น้องต่อลมหายใจเราเลยอย่าปล่อยให้เขาไปตากแดดตากฝนอย่าปล่อยให้เขาไปนอนอยู่บนดินนะครับเมื่อเขาขึ้นสนิมปุ๊บนี่ มันชีวิตเราอาจจะสูญเสียได้นะครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างนี่คือเหตุมันเหตุมันขึ้นเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดนะครับ เกิดขึ้นได้ตลอดเพราะฉะนั้นนี่คือ มันมันเรามาอยู่นี้เราต้องระแวงภัยอยู่ตลอดนะครับ ต้องระแวงภัยอยู่ตลอดคือในการทำงานนะครับ ประมาทไม่ได้แม้แต่เสี้ยวนาทีเดียวนะครับ อ่าผมก็อ่าอยากจะมาบอกอยากจะมาเล่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังกันนะครับก็อ่ามีอ่า เอฟ ซี ก็ทักกันมาบอกอ่าอ่าเม้นกันมานะครับว่าอ่าอยากให้อยากให้พี่จานะครับอยากให้พี่จาพูดอ่าเกี่ยวกับว่าอ่า พูดให้กับน้องๆนะครับพูดให้กับน้องๆฟังนะครับน้องๆที่ว่าเขายังไม่ได้ลงมาทำงานในพื้นที่นะครับก่อนที่เขาจะลงมาทำงานในพื้นที่เขาอยากจะได้ความรู้นะครับเขาอยากจะได้ความรู้ทางด้านนี้นะครับทางด้านที่ว่าไปบัติหน้าที่บางคนเขา ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าน้องเขาไปจับใบดำใบแดงมาเขาได้ใบแดงเสร็จแล้วก็เขาจะได้ลงมาประจำการเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่เขาจะลงมาประจำการในพื้นที่จังหวัดชายแดนนะครับแต่ประสบการณ์เขาไม่มีนะครับประสบการณ์ไม่มีแล้วก็คืออยากให้พี่จ๋าได้เล่าประสบการณ์ได้แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังนะครับก็ น้องๆก็สามารถที่ว่านำไปใช้ได้เลยนะครับก็ จำพวก น้องก็ดูในการไปบัตรของ ของพี่ๆนะครับว่าอ่านี่เหมือนที่ผมอธิบายไปให้ฟังเมื่อกี้นะครับเรื่องสายเปลอะไรอย่างนี้นี่คืออ่านี่คือประสบการณ์ล้วนๆนะครับอ่าประสบการณ์ล้วนๆถ้าไม่มีประสบการณ์นี่คือจะไม่รู้จริงๆนะครับว่าสายเปลนี่เราสามารถเอาโซ่มาใส่ได้แล้วก็มันยับยั้งในการไหลของน้ำได้นะครับไอ้ผ้ายางอะไรต่างๆนะครับผ้ายางนี่ <coughs> ผ้ายางนี่ถ้า เราเลือกแบบบางๆนะครับเลือกแบบบางๆนี่คือถ้าฝนตกนะครับฝนตกหนักจริงๆไม่อยู่นะครับมันจะเป็นประกายน้ำลงมาเลยมันจะเป็นเหมือนกับอองฝุ่นละอองลงมาเลยนะครับเสร็จแล้วถ้าฝนตกทั้งคืนนี่เปียกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไอไอการเลือกผ้ายางผ้าปันโจนี่นะครับต้องเลือกให้ดีเหมือนกันนะครับ อ่าของผมนี่คืออ่ากว่าจะได้มาแบบนี้นะครับก็ หลายผืนเหมือนกันนะครับเปลี่ยนไปหลายผืนเหมือนกันนะครับจำพวกผ้ายางอะไรแบบนี้ก็ซื้อเองนะครับซื้อเองอ่าไม่ต้องอ่าไปรอหวังให้ทาง ทางหน่วยเอาเอามาแจกนะครับก็ซื้อเองได้เลยนะครับเราอยากได้แบบไหนเราอยากได้คุณภาพดีไม่ดีหรือราคาแพงราคาถูกเราเลือกเอาเองนะครับแต่ไอของผมนี่ที่ผมซื้อมานี่ก็ประมาณผืนละ สี่ถึงห้าร้อยบาทนะครับก็นอนได้แล้วนอนในป่าดำรงชีพได้แล้วนะครับไม่เปียกฝนแน่นอนนะครับ <coughs> ก็ซื้อมาจากในในเน็ตเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังมานะครับฝนกำลังมาทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับพี่น้องก็ น้องๆเม้นกันเข้ามาว่าอยากให้พี่จ๋าได้แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังกันว่าลงมาไปบัตรงานในพื้นที่นี่คือต้องทำไงบ้างนะครับก็น้องๆก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับน้องๆเตรียมเตรียมหัวใจมานะครับพี่น้องเตรียมหัวใจมาเลยนะครับมีหัวใจมาหัวใจต้องเต็มร้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความประมาทนะครับความประมาทนี่คือประมาทไม่ได้เลยนะครับเรามาอยู่ในพื้นที่สมมุติว่าเรามาอยู่เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหรือหกเดือนก็แล้วแต่นะครับ เราเราเห็นว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเราเห็นว่ามันมันก็เป็นเหมือนกับปกติเหมือนบ้านเรานะครับอย่าชะล่าใจนะครับพี่น้องอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับ คือบางทีภัยมันมากับความเงียบก็ได้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่มันต้องเราเป็นทหารเราอย่าหย่อนยานนะครับมันต้องมันต้อง มันต้องระแวงภัยอยู่ตลอดนะครับอย่าคิดว่าพื้นที่ไม่มีอะไรเรามาอยู่แล้วก็เหมือนกับบ้านเรามันไม่เห็นมีอะไรเลยปล่อยตัว เมื่อปล่อยตัวปั๊บนี่ตกเป็นเป้าหมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คืออยากจะบอกให้ อยากจะบอกให้ทราบอยากจะบอกให้ฟังนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ที่ตั้งของเรานะครับที่ตั้งของเราอย่าไปบอกเขาเด็ดขาดนะครับพี่น้องบอกเขาไม่ได้ที่ตั้งและก็ การไปบัตรแรงต่างๆของเรานะครับ คือจะบอกให้เขาไม่ได้สิ่งที่สำคัญแรงต่างนะครับก็บอกไม่ได้และก็เวลาสถานที่แรงต่างก็ห้ามบอกเด็ดขาดนะครับมันจะตกเป็นเป้าหมายทันทีนะครับถ้า เราบอกให้เขาฟังเพราะว่าทุกวันนี้นี่คือไม่ว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็เขาก็ท่องโซเชียลกันหมด ทุกคนนะครับทุกวันนี้นี่คือแต่ละคนนี่ติดโซเชียลกันหมดนะครับไม่ว่าโจรหรือทหารนะครับเพราะฉะนั้นนี่ การการออกสื่อการ บอก การบอกแรงต่างนะครับการบอกไม่ว่าบอกที่อยู่บอกสถานที่ตั้งบอก ไอเวลาแรงต่างก็ไม่ได้นะครับบอกไม่ได้อ่าคือ ตอนแรกๆผมมาก็ไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวน้องๆเข้ามาก็ น่าจะมาเจอจะให้ผมบอกถอนหมดทุกอย่างมันก็ต้องเป็นมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องหาประสบการณ์ด้วยตัวเองด้วยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยนี่คืออย่าประมาทนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดประมาทไม่ได้เลยนะครับก็ ตอนนี้ก็ปากันไป เป็นยี่สิบนาทีแล้วนะครับพี่น้องก็กลัวว่าพี่น้องจะรำคาญนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมก็แวะมาคุยให้ฟังนะครับแวะมาคุยกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอฝากคลิปตั้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้และก็พี่น้องคนไทยนะครับที่คอย ที่คอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกผมในการปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะครับ เอฟ ซี ที่รักทั้งหลายนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ ผมก็ขอฝากคลิปนี้ตั้งไว้กับพี่น้องด้วยนะครับก็คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไว้โอกาสหน้าผมจะมาคุยมา ว่างๆจะมาคุยมาเล่นกับพี่น้องใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ